เวลาเราพูดถึงคำว่ายุคน้ำแข็งเนี่ยนะครับภาพในหัวก็คงจะมาเลย โลกทั้งใบขาวโพลนไปด้วยน้ำแข็งหมดเลย แล้วก็มีช้างแมมมอธตัวใหญ่ ๆ เดินไปมา แต่เอ๊ะเคยสงสัยกันไหมครับว่า แล้วไอ้ยุคน้ำแข็งที่ว่าเนี่ยมันหายไปไหนหมดล่ะทำไมโลกเราทุกวันนี้ถึงไม่ได้ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งแบบนั้นแล้ว หรือว่าจริง ๆ แล้วมันไม่เคยหายไปไหน คือหลายคนก็อาจจะจำภาพมาจากการ์ตูนเรื่องดังใช่ไหมครับว่าสาเหตุที่ยุคน้ำแข็งมันจบลงเนี่ยก็เพราะเจ้ากระรอกตัวป่วนที่วิ่งไล่ตามลูกโอ๊กจนโลกแตก แต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ ที่ต้องบอกว่ามันน่าทึ่งไม่แพ้กันเลยแหละครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยคำว่ายุคน้ำแข็งมันคืออะไรกันแน่ ในทางวิทยาศาสตร์แล้ว ยุคน้ำแข็งไม่ได้แปลว่าโลกทั้งใบจะต้องกลายเป็นน้ำแข็งไปซะหมดนะครับ แต่มันคือช่วงเวลาที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลก ลดต่ำลงเป็นเวลานานๆ จนทำให้มีแผ่นน้ำแข็งขนาดยักษ์ๆปกคลุมบริเวณขั้วโลกอย่างถาวร ประมาณนั้นครับ และนี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจที่สุด เพราะความจริงที่น่าตกใจก็คือ เรายังไม่เคยออกจากยุคน้ำแข็งเลยครับ ใช่แล้วครับ เราทุกคนนี่แหละกำลังใช้ชีวิตกันอยู่ในยุคน้ำแข็งนี่เอง ที่พูดแบบนั้นก็เพราะว่าในยุคน้ำแข็งเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงหลักๆ ที่สลับกันไปมาเหมือนเป็นวงจรเลยครับ คือช่วงที่หนาวจัดมากๆหรือที่เรียกว่าช่วงธารน้ำแข็ง อันนี้ก็คือภาพแบบที่เราเห็นในหนังเลย กับอีกช่วงหนึ่งคือช่วงที่อุ่นขึ้นมาหน่อย หรือที่เรียกว่าช่วงระหว่างธารน้ำแข็ง ซึ่งเป็นช่วงที่แผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ๆเนี่ยมันจะหดตัวกลับไปอยู่แค่แถวแถวขั้วโลก และนั่นก็คือช่วงเวลาปัจจุบันที่เราอาศัยอยู่นี่แหละครับ เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่าเราอยู่ในช่วงที่อบอุ่นของยุคน้ำแข็งคำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นตัวการทำให้โลกของเราเปลี่ยนจากช่วงที่หนาวเหน็บสุดขั้วมาเข้าสู่ช่วงที่อบอุ่นขึ้นแบบทุกวันนี้ได้ บอกเลยว่าคำตอบเนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ คือกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุบปับนะครับ แต่มันเป็นเหมือนปรากฏการณ์ domino effect ขนาดมหึมา ที่พอมีตัวแรกล้มปุ๊บ ตัวอื่นๆ ก็ล้มตามกันไปเป็นทอดๆเลย ซึ่งเจ้าโดมิโนที่ว่าเนี่ยเราพอจะแบ่งมันออกเป็น 3 ขั้นตอนหลักๆ ได้เลยครับ ก็คือขั้นที่ 1 ตัวกระตุ้นจากนอกโลกเลยนะ ขั้นที่ 2 การดีดตัวกลับของเปลือกโลก และขั้นที่ 3 คือการที่ชั้นบรรยากาศมันอุ่นขึ้นมา เรามาค่อยๆดูกันไปทีละตัวนะครับ โดมิโนตัวแรกสุดที่เริ่มเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบนโลกเราด้วยซ้ำครับ แต่เกิดขึ้นในอวกาศโน่นเลย มันคือสิ่งที่เรียกว่าวัฏจักรมิลานโควิช ซึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในลักษณะการโคจรของโลก รอบดวงอาทิตย์ครับ ทั้งเรื่องวงโคจรที่บางทีก็รีมาก บางทีก็กลมขึ้น ความเอียงของแกนโลกที่เปลี่ยนไปนิดหน่อย แล้วก็การส่ายของแกนโลกเหมือนลูกข่าง พอ 3 ปัจจัยนี้มันมาเกิดพร้อมกันในจังหวะที่พอเหมาะพอดีเป๊ะ มันก็ทำให้โลกได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์มากขึ้นในตำแหน่งที่ใช่ โลกเราก็เลยเริ่มอุ่นขึ้นอย่างช้าๆครับ และพอโดมิโนตัวแรกจากอวกาศล้มลงปุ๊บ มันก็ส่งแรงมาถึงโดมิโนตัวที่ 2 บนโลกให้ล้มตามทันทีเลยครับ พอโลกเริ่มอุ่นขึ้น น้ำแข็งก็เริ่มละลาย ทีนี้น้ำหนักมหาศาลที่เคยกดทับแผ่นเปลือกโลกไว้ มันก็หายไปทำให้เปลือกโลกที่เหมือนลอยอยู่บนแมกมาเนี่ยค่อยๆ ดีดตัวสูงขึ้น ปรากฏการณ์นี้นี่แหละครับที่ไปกระตุ้นให้เกิดแผ่นดินไหว แล้วก็ภูเขาไฟระเบิดตูมตามขึ้นมา ซึ่งมันก็ปล่อยก๊าซ carbon dioxide จำนวนมหาศาลขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศ แล้วก็ไปเร่งให้อุณหภูมิโลกพุ่งสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว กระบวนการทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยนะครับมันคือวัฏจักรตามธรรมชาติเลย ที่ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆ ปรับสมดุลให้โลกอุ่นขึ้นอย่างช้าๆ ในระดับที่พอเหมาะพอดีกับการดำรงชีวิต แต่แล้วก็ดันมีแรงผลักดันครั้งใหญ่ที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติเนี่ยเข้ามาแทรกแซงวงจรนี้ครับ จากการที่นักวิทยาศาสตร์ไปศึกษาแกนน้ำแข็งโบราณนะครับเขาก็พบว่าปริมาณคาร์บอนในชั้นบรรยากาศเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงของมันเป็นวัฏจักรที่ค่อนข้างสมดุลมาเป็นเวลายาวนานมาก จนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งครับ กราฟที่เห็นอยู่เนี่ยแหละ มันหักหัวขึ้นแบบพุ่งพรวดเลย จุดเปลี่ยนนั้นก็คือช่วงเวลาที่มนุษย์เราเริ่มสิ่งที่เรียกว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นเองครับ เราเริ่มขุดเอาเชื้อเพลิงฟอสซิลที่มันกักเก็บคาร์บอนไว้ใต้ดินมานานแสนนานเนี่ยเอามาใช้กันแบบมหาศาลเลย แล้วก็ปล่อยมันกลับขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศในอัตราที่ต้องบอกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์โลกเลยครับ การกระทำนี้มันได้ทำลายสมดุลของโลกไปแบบหมดจดเลยครับ มันเร่งปฏิกิริยาจนทะลุจุดที่พอดีไปไกลมาก จนมีคนเปรียบเปรยเลยว่า ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในสภาวะโลกร้อนอีกต่อไปแล้วนะ แต่เรากำลังก้าวเข้าสู่สภาวะโลกเดือดกันแล้ว และเมื่อมนุษย์เป็นคนสร้างปัญหาขึ้นมา การแก้ไขมันก็เลยกลายเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ของมนุษยชาติเหมือนกัน ว่าเราจะจัดการกับปริมาณคาร์บอนที่มันล้นเกินสมดุลนี้ไปได้ยังไง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีการคิดค้นแนวทางต่างๆ ขึ้นมามากมายเลยครับ แนวทางที่ดูจะตรงไปตรงมาที่สุดก็คือการทำ Decarbonization หรือการลดการปล่อยคาร์บอนนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่าเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยก็เหมือนอาหารขยะ คือให้พลังงานสูงก็จริง แต่กินไปนานๆ ก็ส่งผลเสียต่อร่างกายในระยะยาว การลดคาร์บอนก็เหมือนกับการที่เราหันมา diet เปลี่ยนมากินอาหารเพื่อสุขภาพแทน ซึ่งก็คือการหันไปใช้พลังงานที่สะอาดและยั่งยืนกว่านั่นเองครับ ซึ่งมันทำได้ในหลาย ๆ ส่วนเลยครับ ตั้งแต่ภาคการคมนาคมที่ก็ค่อย ๆ เปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น ในภาคอุตสาหกรรมและอาคารต่าง ๆ ก็ต้องปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานให้ดีขึ้น และหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยก็คือภาคการผลิตไฟฟ้า ที่ต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานหมุนเวียน อย่างเช่น พลังงานแสงอาทิตย์ หรือพลังงานลมครับ แต่ทีนี้สำหรับอุตสาหกรรมหนักบางอย่าง ที่มันลดการปล่อยคาร์บอนได้ยากจริงๆ เนี่ย เราก็ยังมีอีกเทคโนโลยีหนึ่งเข้ามาช่วยครับ เรียกว่า CCS หรือการดักจับและกักเก็บคาร์บอน มันคือกระบวนการไปดักจับเอาคาร์บอนไดออกไซด์จากหน้าโรงงานเลย ก่อนที่มันจะถูกปล่อยออกไป แล้วก็นำไปกักเก็บอย่างถาวรไว้ใต้พื้นดินครับ กระบวนการของมันก็จะมี 3 ขั้นตอนหลักๆ เลยครับ คือเริ่มจากดักจับคาร์บอนไดออกไซด์แยกมันออกมาจากก๊าซอื่นๆ ก่อน จากนั้นก็ขนส่งผ่านทางท่อหรือว่าทางเรือไปยังสถานที่ที่เราจะจัดเก็บ และสุดท้ายก็คือการกักเก็บ หรืออัดมันลงไปใต้พื้นดินอย่างถาวรครับ ซึ่งวิธีการกักเก็บใต้ดินเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่น การอัดมันลงไปในชั้นหินอุ้มน้ำเค็มที่อยู่ลึกมากๆ ใต้ดิน ซึ่งมีพื้นที่ให้เก็บได้เยอะมาก หรือจะอัดกลับลงไปในแหล่งก๊าซและน้ำมันเก่าที่ขุดจนหมดแล้ว อันนี้ก็มีข้อดีคือเราใช้โครงสร้างพื้นฐานเดิมที่มีอยู่แล้วได้เลย หรือแม้กระทั่งอัดกลับลงไปในแหล่งผลิตน้ำมันที่ยังใช้อยู่ เพื่อช่วยเพิ่มแรงดัน และทำให้ผลิตน้ำมันได้มากขึ้นไปพร้อม ๆ กับการกักเก็บคาร์บอน ซึ่งวิธีนี้ก็ค่อนข้างคุ้มค่าในทางเศรษฐกิจครับ จากทั้งหมดที่ว่ามาจะเห็นได้เลยนะครับว่าเทคโนโลยีอย่าง CCS เนี่ยเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆ ในการต่อสู้กับสภาวะโลกเดือด โดยเฉพาะกับอุตสาหกรรมที่มันเลี่ยงการปล่อยคาร์บอนได้ยากจริง ๆ แต่มันก็เป็นเพียงแค่จิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งของภาพรวมที่ใหญ่กว่านั้นมากครับ เพราะความจริงก็คือมันไม่มีวิธีไหนวิธีเดียว หรือไม่มียาวิเศษที่จะแก้ปัญหานี้ได้ทั้งหมดหรอกครับ การที่เราจะไปถึงเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero Emission ได้เนี่ย มันต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของทุก ๆ ส่วนเลยครับ เหมือนกับฟันเฟืองพวกนี้เลย ทั้งการส่งเสริมให้ทุกคนประหยัดพลังงาน การเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดให้ได้มากที่สุด และการใช้เทคโนโลยีอย่าง CCS เข้ามาช่วยจัดการคาร์บอนในส่วนที่มันเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ทั้งหมดนี้ต้องเดินหน้าไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ขาดอันไหนไปก็ไม่ได้ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นจากโดมิโนตัวแรกล้มลงในอวกาศ ซึ่งนำโลกของเรามาสู่ยุคที่เหมาะสมกับการถือกำเนิดของอารยธรรมมนุษย์ แต่โดมิโนตัวสุดท้าย จะพาเราไปสู่จุดไหน คำตอบนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ และการกระทำของพวกเราทุกคนในวันนี้นี่แหละครับ